สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูวุ้นแมงลักค่ะ วุ้นที่ใส่เมล็ดแมงลักนะคะ แล้วก็ใส่เป็นน้ำเฮลบอย สีแดง สีเขียวค่ะ วันนี้ทำง่ายค่ะ แล้วก็ทำไม่ยาก มาย้อนถึงวัยเด็กกันค่ะ ว่าใครเคยได้รับประทานบ้าง แต่วันนี้เราจะทำกินเองค่ะ ไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกนะคะ ให้เราเตรียมเป็นหม้อ แล้วก็ใส่น้ำลงไป ห้าร้อยมิลลิลิตรค่ะ จากนั้นก็ใส่ผงวุ้นลงไปครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นค่ะก็จะคนให้น้ำกับวุ้นนะคะเข้ากันค่ะ ขั้นตอนตรงนี้เราจะทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเพื่อที่จะให้วุ้นอิ่มน้ำค่ะ มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้ค่ะ เมล็ดแมงลัก หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ใส่น้ำลงไปค่ะ ขั้นตอนตรงนี้เราจะรอจนกว่าเมล็ดแมงลักจะอืดขึ้นมานะคะ ก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ ก็สังเกตเอาค่ะ เมล็ดแมงลักก็จะอิ่มน้ำนะคะ แล้วก็จะฟูขึ้นมาค่ะ ตอนนี้เมล็ดแมงลักก็เริ่มจะแตกจะฟูจะอืดขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้แล้วก็วัตถุดิบนี้จะใช้น้ำเฮลบอย สีแดงแล้วก็สีเขียวค่ะ แล้วต่อไปค่ะเราจะใช้เป็นน้ำตาลทราย ก็ครึ่งถ้วยค่ะ หรือใครชอบหวานก็ใส่มากกว่านี้ก็ได้ค่ะ แล้วแม่พินค่ะ วันนี้เราจะใช้เป็นถ้วยพลาสติกค่ะ จากนั้นค่ะเมล็ดแมงลักที่อืดและฟูขึ้นมาค่ะ เราก็ตักเมล็ดแมงลักใส่ลงในพินเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้ค่ะ วุ้นที่เราได้แช่น้ำ สิบถึงสิบห้า นาทีไว้ค่ะ จากนั้นเราก็จะมาทำการติดแก๊สค่ะ ก็ใช้ทัพพีนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ จะสังเกตนะคะว่า อ่า วุ้นเนี่ยจะมีผงเป็นเมล็ดเมล็ดอยู่ เพราะฉะนั้นเราจะต้มนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าเมล็ดวุ้นเนี่ยจะแตกจะละลายไปกับน้ำเลย ต้มไปเรื่อยๆนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ อันนี้ก็คือเมล็ดวุ้นยังไม่แตกนะคะ ยังเป็นเมล็ดอยู่ตรงนี้ยังใช้ไม่ได้ให้เราต้มต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าได้หรือยัง ตรงนี้ก็ยกทัพพีขึ้นมาค่ะ ก็จะเห็นแล้วว่าเมล็ดวุ้นไม่ติดเกาะที่ทัพพีแล้ว ก็คือตรงนี้ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใช้ทัพพีนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ คนไปจนกว่าน้ำตาลจะละลายค่ะ ตรงนี้ก็ชิมด้วยก็ได้นะคะ ว่าใครต้องการความหวานมากหวานน้อยค่ะ ก็ปรับเอาค่ะตามที่ตัวเองชอบ ตอนนี้ก็ตัดมาที่น้ำวุ้นเดือดจัดๆค่ะ เราก็จะทำการปิดแก๊สค่ะ และเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้ค่ะให้เราเตรียมถ้วยสองใบนะคะ แยกไว้ น้ำวุ้นที่เราได้ต้มไว้เมื่อกี้ค่ะ เทใส่ถ้วยค่ะ อย่างละเท่าๆกันค่ะ จากนั้นก็ให้เราเทน้ำเฮลบอยสีแดงแล้วก็สีเขียวลงไปค่ะ ก็ไม่ต้องเทเยอะมากนะคะ เพราะว่าเราต้องการสีแดงแบบจางๆ แล้วก็สีเขียวแบบจางๆ แต่ถ้าใครต้องการความเข้มสีสดใสก็ใส่มากกว่านี้ก็ได้ค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ ตอนนี้สีแดงก็จางไปค่ะ เราก็จะใส่เพิ่มขึ้นไปอีกนิดนึง ใส่ลงไปอีกนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ แม่พิมพ์ที่เราได้หยอดเมล็ดแมงลักไว้ค่ะ เตรียมมาเลยค่ะ จากนั้นก็หยอดน้ำวุ้นลงไปค่ะ ก็เดี๋ยวเวลาเราหยอดวุ้นนะคะ เมล็ดแมงลักเนี่ยจะอยู่ข้างล่างจะไม่ลอยขึ้น เราก็ใช้ตะเกียบนะคะ ค่อยๆคนช่วยเขาให้ลอยตัวขึ้นมานิดนึงค่ะ เพื่อความสวยงามและเพื่อความน่ารับประทานค่ะ เดี๋ยวเราก็จะหยอดไปเรื่อยๆค่ะ จนครบหมดเลยค่ะ แล้วนี่ก็คือทั้งหมดที่เราได้หยอดครบหมดแล้วค่ะ จากนั้นนะคะเราจะรอจนกว่าเขาจะเซตตัวจะแข็งนะคะ แล้วเราก็จะนำไปแช่ตู้เย็น แช่ตู้เย็นให้มีความรับประทานแล้วมีความสดชื่นนะคะ แช่ตู้เย็นก็จะใช้เวลาประมาณสักแป๊บหนึ่งอะค่ะ สักครึ่งชั่วโมงก็ได้ค่ะ และตอนนี้ก็กลับมาที่แช่เย็นแล้วค่ะ หน้าตาก็เป็นแบบนี้ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับเมนูวุ้นเมล็ดแมงลักค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสำหรับขนมที่ช่องอร่อยแบบบ้านๆทำให้เพื่อนๆดูในวันนี้หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ หรือกดกระดิ่งให้ก็ยิ่งดีค่ะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆนะคะ สนุกกับการทำอาหารนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้อร่อยแบบบ้านๆจะต้องขอตัวลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ